ทุกคนไทยเซรั่มยาโนโซกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินให้ได้เยอะๆนะครับ แบบเสียงมันจะเบาหน่อยเนาะ แป๊บนะ อืม เดี๋ยวมันแหละครับโอเค ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับ จะมาสอนวิธีการได้เงินเยอะๆเนาะ โอเคนะครับ วิธีแรกทุกคนก็ต้องขึ้นมาที่เกาะลอยฟ้าชั้นสูงนะครับ ที่ ขายบิสโตะนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงที่มัน จะไปโอเคนะครับ เอาง่ายๆคือตรงนั้น ห้าคือทุกคนก็ต้องไปที่ตรงจะซื้ออะไรสัก เอ่อ อะไรว่าให้คิดสังเกตกันครับผม มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บินไปตรงรูนี้นะครับ ลองดูดิบินเข้าไปนะ หรือไม่ก็นะครับ ก็ใช้พลังโจมตีไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ใช้ขึ้นดาบของดาบคาตานะก็ได้นะครับ ทำลายไปเลยนะครับ พังทลายไปเลยนะครับ ก็จะมีกล่องทองอยู่ตรงนี้นะครับ อืมก็เก็บกันไปเลยนะครับ ก็ได้ประมาณชั่วโมงนึงก็ได้ครึ่งล้านนะครับ ห้าแสนกว่านะครับ ก็ได้ห้าแสนกว่ามั้ง เออ ประมาณนั้น เดี๋ยวแป๊บนึง เออ นั่นแหละ ครับ ก็ อย่าลืมมาเก็บกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้เงินไวๆนะครับ ก็ออกเกมเลยนะครับ แล้วก็มาเอาใหม่เนาะ นั่นแหละวิธีการของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ น้อยหน่อยเนาะ บายนะครับ